สวัสดีค่ะทุกคน เจอกับช่องสาวใต้สายกินคุกกิ้งนะคะ วันนี้นะคะดาด้าจะให้ดูผลิตภัณฑ์ของที่บ้านนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ของฝากปักใต้ เป็นอาหารพื้นบ้านอาหารโบราณนะคะ ซึ่งหลายๆคนก็น่าจะเคยรู้กันแล้ว แล้วก็ไปดูในเพจมาแล้วนะคะ เพจปลาดุกร้านะคะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าปลาดุกร้าที่ที่เขาเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆเนี่ย เขาจะเป็นลักษณะตัวเป็นยังไงนะคะ แล้วก็เรานำมาทำเมนูอะไรได้บ้างนะคะ นี้ ปลาดุกร้าเนี่ย จริงๆแล้วมันต้องใช้เวลาหลายวันมากๆเลยค่ะ กว่าจะเป็นปลาดุกร้า นะคะได้ดูนะคะ นี่ปลาดุกร้านี่คือเพิ่งทำเสร็จเมื่อวานค่ะ ลักษณะตัวของเขาเนี่ยส่วนมากก็จะนิ่มนะ แล้วคนใต้ก็จะนิยมกินแบบพองๆนิ่มๆจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะทุกคนเนี่ยนะคะ ก็คือเนื้อพองก็คือเนื้อล้านะคะ เพราะว่าเขาคิดว่าถ้าเกิดว่ากินปลาดุกร้าที่มัน มันเนื้อแข็งๆหรือว่าตัวแข็งๆเนี่ยคือเขา ทานเป็นปลาเด็ดเดียวดีกว่านะคะ ปลาดุกร้าเนี่ยเขาจะมีความเค็มนิดแล้วก็หวานนิดๆนะคะ ของที่บ้านจะไม่ไม่เค็มจัด แล้วก็ใช้ ใช้เป็นสูตรโบราณก็คือใช้วิถีชาวบ้านในการทำนะคะ ใช้เป็นคือคนสมัยแต่ก่อนนะคะ เขาคิดวิธีการถนอมอาหารเก่งเนาะ เขาคิดว่าเขาทำยังไงก็ได้ที่จะให้เก็บอาหารไว้ให้ได้ทานได้นานๆ แล้วก็เวลาช่วงหน้าฝนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยเราเราแบบว่า จะหาปลาเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะทำเก็บไว้ เก็บไว้เพื่อให้ทานได้นานๆเนี่ย ทานกับข้าวสวยร้อนๆตัวเนี้ยทานได้ทั้งบ้านเลยนะคะ ตัวนึงเนี่ย แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็สามารถจะพลิกแพลงได้คือเอาปลาดุกร้าไปทำกับข้าวหลายๆอย่างได้นะได้เดี๋ยวได้จะทำเมนูให้ดูด้วยนะว่าจะทำเมนูอะไรทอดก็ได้ค่ะทุกคน ทอดก็ได้ค่ะ แล้วก็ ทอดแล้วนำมาทำส้มตำก็ได้เหมือนกันนะ เหมือนกับปลาปลาร้าปลาร้าของ ของของคนอีสานนะคะ เหมือนกัน แล้วก็นี่จะหอมอร่อยมากด้วย ทานกับข้าวเหนียว ทานกับข้าวต้มร้อนๆ อร่อยมากๆ แล้วก็หอมมากๆด้วยค่ะ ดาด้าเป็นคนนิยมทานอาหารไทย แล้วก็เมนูพื้นบ้าน เมนูอาหารบ้านๆมากๆ นี่ก็คือว่าแล้วแต่ใครชอบรสนิยมแบบไหนนะคะ แต่ว่าดาด้าจะเป็นคนที่ชอบอุดหนุนของไทย ปลาดุกร้าแต่ก่อนเนี่ยจะเป็นปลาดุกร้าที่ใช้ปลาดุกนาในการทำนะคะ แต่ว่าณตอนนี้ที่บ้านที่ทำอยู่เนี่ยค่ะ เป็นรุ่นแม่ก็จะใช้เป็นปลาดุกเลี้ยงนะคะ เป็นปลาดุกอุยนะคะ แล้วก็ทำยากด้วยค่ะทุกคน เพราะว่าจะต้องพยายามดู ดูแมลงไม่ให้เข้าไปไม่ให้มุดมุ้งเข้าไปนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าแมลงเข้าไปแค่นิดเดียวเราก็ต้องมานั่งเขี่ยหนอนกัน แล้วก็ที่บ้านก็มีหนอนด้วยนะคะ แต่หนอนพวกนี้ไม่ได้อันตรายค่ะ เราเขี่ยแล้วก็เราสามารถจะนำมาประกอบอาหารได้เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่า แม่เลือกที่จะไม่ใส่ยา เนื่องจากว่าหลานๆที่บ้านอะไรก็ทานเองหมดด้วยค่ะทุกคน เนี่ยนะเราก็จะห่อกระดาษมาอย่างเงี้ยค่ะเพื่อซับตัวปลาเขาให้แห้งหลายๆคนที่สั่งไปแล้วทอดไม่เป็นเนื่องจากว่าปลาดุกร้าเนี่ยหนังของเขาก็จะมีน้ำตาลเคลือบอยู่ด้านนอกนะคะจะมีความหวานด้วยนะคะนิดนึง ดาด้าก็เลยแนะนำว่า หลายๆคนที่ซื้อไปซื้อปลาดุกร้าไปแล้วนะคะถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ทานให้เข้าช่องฟรีซไว้ก่อนแล้วก็เวลาเราจะทานเนี่ยเราเอามาอุ่นแดดอุ่นแดดก็หมายถึงว่าเราตากแดดนะคะ ตากก็คือไม่ได้ตากให้มันแห้งหรือว่าไม่ได้ตากให้มันเกรียมเลยอะค่ะคำว่าอุ่นก็คือแค่ตัวอุ่นๆให้พอตัวเขาแห้งนะคะ ประมาณสักสิบถึงสิบห้านาทีอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ได้แล้วนะคะแล้วก็ปลาตัวแห้งเนี่ยจะทอดง่ายมากๆเลยค่ะทุกคน คนใต้แท้ๆจะไม่นิยมชุบไข่ในการทอดนะแต่ว่าคนกรุงเทพที่ซื้อไปหลายๆคนเนี่ยก็จะเอาเอาเอาไข่มาทาๆตรงนี้ค่ะหน่อยๆนึงเพราะว่ามันจะทอดง่ายและมันก็ไม่เหม็นไหม้ด้วยนะคะดาด้าก็แนะนำสำหรับคนที่คิดว่าตัวเองทอดยากนะคะ เนี่ยเราจะห่อไว้อย่างเงี้ยค่ะเพื่อไม่ให้ เอ่อเขา เขาตัวชื้นเนี่ยค่ะ ปลาดุกร้าถ้าไม่เข้าตู้เย็นก็อยู่ได้เป็นเดือนนะคะทุกคนเพราะว่าเขาจะถนอมในตัวของเขาเองอะค่ะ ถนอมตัวเองอยู่แล้วนะคะ เราก็ห่อมาเราก็จะมีมาทำความสะอาดเราก็จะดูตามตัวของเขาเนี่ยค่ะเพราะว่ากว่าจะมาเป็นปลาดุกดาด้าเคยทำคลิปไว้นะคลิปตั้งแต่เริ่มต้นในการทำเลยเนี่ย ในไส้ในอะไรของเขาในพุงเนี่ยจะเอาออกหมดเลยนะคะไม่ให้มีเศษอะไรอยู่ข้างในเลยแล้วก็ตัวก็จะ ควักออกหมดเลยค่ะเพราะว่าเขาจะอยู่ถ้าเกิดว่ามีอะไรอยู่ในท้องเนี่ยเขาจะเน่านะคะทุกคนจะเน่า ปลาดุกร้าไม่ใช่ปลาแห้งนะคะหลายๆคนถามว่าปลาดุกร้าปลาดุกร้าเหมือนปลาอินทรีไหมพี่ปลาดุกร้าเหมือนปลาแดดเดียวหรือเปล่าไม่เหมือนนะคะปลาดุกร้าไม่ได้เหมือนปลาแดดเดียวเนาะเพราะว่าเราทำแล้วเราหมักเราหมักเสร็จเราเอาไปตาก ตากเสร็จเราก็มาหมักแล้วก็ไปตากอีกแล้วก็มาหมักน้ำตาลเกลืออีกแล้วก็มารีดรีดจนตัวแบนๆอย่างเงี้ยค่ะตัวนี้ไม่ค่อยแบนเท่าไหร่เดี๋ยวจะให้ดูที่ แม่ทำมา ติด ตัวนี้ไม่รู้จะแบนไหมนะบางตัวมันก็แข็งค่ะทุกคนมันอยู่ที่เนื้อของปลาดุกด้วยนะแล้วก็อยู่อยู่ที่ อ่าอยู่ที่เราตากด้วยค่ะถ้าเราตากหลายแดดก็จะแข็งตัวนี้จะแข็งแข็งนิดนึง เนี่ยค่ะมันจะแข็งแข็งอย่างเงี้ยค่ะ บางคนคนกรุงเทพก็ชอบแข็งแข็งเนาะ แต่ เหมือนที่บ้านจะชอบชอบชอบทานแบบเนื้อเนื้อเปื่อยก็คือเนื้อล้านะคะเพราะว่าไหนๆเราก็ทานปลาดุกร้าแล้วเราต้องทานแบบเนื้อล้าๆเนาะมันจะได้ใจอะค่ะทุกคนยิ่งข้าวร้อนๆเนี่ยจะหอมมากเลยค่ะ ที่บ้านจะไม่นิยมใส่มะนาวนะคะแต่ว่า คนกรุงเทพแล้วก็หลายๆจังหวัดที่ซื้อไปก็จะหั่นมะนาวนิดนึงพริกนิดนึงเพื่อเพิ่มรสชาตินะคะ ก็มันมันก็จะน่าทานมากๆเพิ่มสีสันด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นถือถือว่ามันจะทำให้เราได้ทานอาหารได้มากขึ้นด้วยเนี่ยเราก็จะมาพอห่อแบบนี้แล้วดาด้าก่อนที่จะส่งให้ลูกค้าเนี่ย เอ่อเพราะว่าส่งส่งที่น้องสาวส่งเองด้วยแล้วก็ดาด้าก็ส่งเองด้วยนะคะก็มีน้องช่วยส่งให้อยู่เนาะส่งก็เป็นส่งไปรษณีย์นะคะไม่ได้ส่งเคอรี่นะคะ เพราะว่าไปรษณีย์เนี่ยเราเช็คง่ายเคอรี่มันมันมันก็นี่มันมีหนอนทุกคนเห็นไหม มีน้องหนอนด้วยนะเนี่ยดาด้าเป็นคนกลัวหนอนมากเลยอะ ไม่รู้เห็นไหมนะเนี่ย คือหนอนนี่ไม่ได้อันตรายเลยนะคะ เราก็ อ่า เราก็เอาออกแล้วก็ถ้าใส่ตู้เย็นไว้เขาก็จะเขาก็จะละลายหายของเขาไปเองอะค่ะ เราก็ทอดได้ปกติเนาะ เพราะว่าปลาที่ทำอย่างเงี้ยค่ะ เป็น เป็นทำแบบ ธรรมชาติแล้วก็ไม่ได้ใส่ยาไงคะ ตัวนี้จะแห้งมาก หอมอ่ะทุกคน รสชาติจะคล้ายกับปลาอินทรีนะคะ แต่ว่า อ่า เขาจะมีความกลมกล่อม ปลาอินทรีมันจะเค็ม เค็มอย่างเดียวใช่ไหมคะ อันนี้ผัดกับผักก็อร่อย เดี๋ยวดาด้าจะทำเมนูผัด เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวให้ดูนะคะทุกคน ดาด้าจะทำเมนู อ่า ผัด เดี๋ยวจะเอาให้ดู มาแล้วมาแล้ว นี่นะคะ อันนี้เป็นแบบที่ทอด ทอดเสร็จแล้วดาด้าก็ซีลใส่ถุงไว้เฉยๆ นี่เป็นซีลธรรมดานะคะ ไม่ใช่สูญญากาศ แค่ แค่แบบซีล ซีลปิดปากถุงธรรมดานะคะ ตัวเนี้ย แต่ว่าถ้าเกิดว่าที่ส่งลูกค้าก็จะเป็นซีลสูญญากาศเนาะ ซีลสูญญากาศ เดี๋ยวให้ดูอีกซีลสูญญากาศ <laughs> นี่นะคะ ซีลสูญญากาศมันก็จะเป็นอย่างนี้ ซีลเป็นถุงลายนูนแล้วก็จะเก็บได้นานด้วยนะคะ เก็บได้ อ่า เก็บได้เกินหกเดือนนะคะ ถ้าเราเข้าช่องฟรีซ แต่ถ้าเราเข้าช่องธรรมดาก็ประมาณสามเดือน ไม่อยากให้เกินนะคะ เพราะว่าปลาดุกร้าเนื้อเขา ถามว่าแม่ค้าที่ขายเก็บไว้นานไหม แม่ค้าที่ขายเก็บนานนะ แต่ว่าสำหรับคนที่ทำเองเหมือนที่บ้านทำเองเนี่ย ดาด้าก็เลยแนะนำว่าไม่อยากจะให้เก็บนานนะคะ เพราะว่ารสชาติเขาจะเปลี่ยนคือ เอ่อ คือเขาจะไม่ได้รสชาติของเนื้อปลาค่ะ ไม่ได้รสชาติของเนื้อปลาสด เพราะว่าปลาดุกร้าเนี่ยหลายๆคนคิดว่าต้องใช้ปลาที่แบบมันพองๆมันตายแล้ว แล้วก็มาทำปลาไม่ใช่นะ ที่บ้านใช้ปลาสดนะคะ เพราะว่า เอ่อ แม่ค้าที่เขาขายปลาสดอะเขาจะทำมาให้เราแล้วไงคะ ทำมาให้คือปลาสดๆเลยนะคะ เนี่ย อันนี้คือซีลสุญญากาศนะคะ ก็แล้วแต่ว่าปลาตัวเล็กตัวใหญ่รอบไหนที่เป็นตัวใหญ่ก็จะแบบนี้ แบบนี้ตัวใหญ่ ถ้าเป็นตัวเล็กก็มาอย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะ จะมีความแตกต่างของไซส์ปลาเห็นไหม ตัวเล็ก แล้วแต่คนชอบนะ แต่รสชาติเหมือนกันค่ะทุกคน รสชาติเหมือนกันนะ อันนี้เป็นตัวเล็กค่ะ ตัวเล็กก็จะแพ็คสามตัวบ้างสี่ตัวบ้างนะคะ ถ้าเป็นรอบที่ปลาตัวเล็กนะคะ เดี๋ยวได้จะ จะให้ดู อ่า จะให้ดูที่มันทอด ทอดแบบทอดพร้อมทานมาแล้วอะ อันนี้จะมีในเพจนะคะ ก็ไปดูผลิตภัณฑ์ที่ในเพจได้ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ หรือว่าถ้าใครที่สนใจจะรับไปขาย ตลาดต่างประเทศยังไม่มีค่ะ แต่ว่าจะมี อ่า มี มี มีลูกค้าต่างประเทศอยู่หลายประเทศเหมือนกันที่สั่งไปก็จะส่งแบบเหมาลังให้นะคะ แต่จริงๆก็หาตลาดต่างประเทศอยู่เหมือนกัน ถ้าเกิดว่าใครที่จะเอาไปขายที่ต่างประเทศ ก็ช่วยแนะนำมาหน่อยนะคะ แล้วก็ ถ้าจะรับไปขายเองหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ก็ทักมาแล้วก็บอกว่าส่งยังไง หรือว่าลงที่ไหนอะไรเงี้ยค่ะ อยากจะเอาไป เอ่อ อยากจะเอาไปลงขายตลาดไทยที่ต่างประเทศก็ คิดว่าน่าจะขายดีนะคะ เพราะว่าคนไทยก็สั่งเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ อืมเนาะ เพราะว่าคนไทยบ้านเราก็ได้กินอาหารไทย คนใต้ก็ไปอยู่ที่โน่นเยอะนะ แต่ดาด้าไม่ได้ไม่ได้มีเวลาในการที่จะเสิร์ชหาข้อมูลไงคะว่า เอ่อ มี มีใครที่แบบว่าทำ ทำด้านเนี้ย ทำรับไอ้ของพวกเนี้ยไปขายต่างประเทศอะไรเงี้ยค่ะ ก็ใครที่อยู่ประเทศอะไรที่มีตลาด ตลาดไทยหรือว่าอยากจะนำผลิตภัณฑ์ของทางใต้เป็นอาหารพื้นบ้านอย่างเงี้ยไปขายก็ติดต่อดาด้ามาได้นะคะ ก็ ไลน์ ไอ ดี ดาด้านะคะ วาย ยู วาย ไอ สองห้าห้า นะคะ ดาด้า หรือว่าไปดูในเพจก็ได้ค่ะ เพจ เดี๋ยวดาด้าให้ดูนี้ดีกว่า ให้ดูอันนี้ ไอ ดี ไลน์ ไม่รู้จะเห็นไหมเนาะ นี่มันมันกลับหัวทุกคนแต่ในในนี้อาจจะไม่กลับนะนี่นะคะ ทักทักมาก็ได้ค่ะ ถ้าแอดแล้วก็ทักเลยนะ เพราะว่าบางคนเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ทักก็จะไม่เห็นเลยนะคะ บางคนรอให้เราให้เราทักไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ไม่นะคะ ต้องต้องทักมาเลยนะ แอดแล้วต้องทักมาเองเลยนะคะ เผื่อว่าใครจะอยากจะนำไปขายอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่ขายอยู่ส่วนมากก็จะขายในเพจค่ะ แล้วก็อ่าก็จะจะมีลูกค้าแม่ก็จะส่งแม่ค้าประจำอยู่แล้วอะค่ะ จะมีลูกค้า ถ้าเป็นหลายกิโลก็ต้องออเดอร์ล่วงหน้า แต่สำหรับแม่ค้าประจำเราก็จะรู้อยู่แล้วว่าเจ้านี้ส่งห้ากิโลสิบกิโลอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ไม่ได้ให้ดูว่า ไอตัวเนี้ยมันเป็นนี่นี่ทุกคนนี่ทอดแล้ว ใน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 วิดีโอมันออกจะดำนะ แต่จริงๆมันไม่ได้ดำค่ะทุกคน ไม่ได้ดำนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอกระดาษลงหน่อย นี่ค่ะ ตัวนี้ตัวนี้นะคะ ก็เนื้อจะไม่แข็งมาก แล้วก็เนื้อจะเป็นเนื้อแบบนี้นะคะ เหมือนที่พี่โรสทานอะถ้าใครดูช่อง YouTube ของพี่โรสนะคะ ซอยกระเดเซีย พี่โรสก็สั่งไปหลายรอบ เจราด้าเบาไปปะคะ ไม่ไม่มีไม้นะทุกคน ใครอ่าใครที่ขายไม้อยู่ติดต่อมาบ้างเนาะ อยากจะสั่งซื้อไม้อะแต่ว่า อ่ายังไม่มีเวลาเหมือนกันที่จะไป นี่เนื้อจะเป็นอย่างนี้นะ อร่อยอ่ะทุกคน อืม เราได้จะผัดกับหน่อไม้นะคะเดี๋ยวเนี้ย ไม่รู้ว่าจะใส่คลิปด้วยกันได้ไหมนะ จะผัดกับหน่อไม้เนี่ย ล้างแล้วนะคะ นี่เป็นหน่อไม้ป่านะ เพราะว่าเป็นคนที่ชอบทานหน่อไม้ป่ามากๆเลยค่ะ ไม่ชอบทานหน่อไม้ปี๊บเพราะว่ากลิ่นเขาแรง ถ้าหน่อไม้ดองก็คือดองไปเลยเนาะ แต่อันนี้ เป็นหน่อไม้เนี่ยค่ะ หน่อไม้ หน่อไม้ป่า หน่อไม้ส่วนมากพ่อก็จะเก็บเองท้ายสวน อืมอร่อยทุกคน อร่อย มาหิวข้าวพอดีเลย อืม เค็มไม่จัดค่ะ เพราะดาเป็นคนไม่ทานเค็มเพราะว่า ต้องดูแลเรื่องสุขภาพเนื่องจากคนที่เป็นภูมิแพ้ชนิดรุนแรงคนที่แบบ ดาด้าเป็นโรค ภูมิแพ้ภูมิคุ้มกันตัวเองไงคะก็เลยต้องเป็นคนที่ ดูแลสุขภาพค่อนข้างเยอะแต่ปลาดุกร้าของที่บ้าน รับรองได้เลยว่าเด็กก็ยังทานได้นะคะเพราะว่า ไม่ใส่สารกันบูดค่ะแล้วก็ ทำสดไม่มีปลาค้างนะคะ ทำสดกินได้เลยค่ะทุกคน นี่เนื้อตรงนี้ก็จะแบบอร่อยกำลังดีอ่ะ ดาด้าไม่ชอบทานหนังนะแต่หลายๆคนก็ชอบทานหนัง นี่ไงเนี่ยมันจะออกล้าๆนิดๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวดาด้าจะไปผัดเนี่ยค่ะ เห็นไหมเป็นผงเนี้ย ดาด้าจะไปผัดผัดกับหน่อไม้นี่แหละค่ะ อืม ผัดคล้ายกับผัดกะปิอะค่ะทุกคน หมายถึงว่า ผัดใส่สตอก็ได้ค่ะ ใส่สตอใส่กะปิ นิดนึงแต่ย่าจะใส่ปลาดุกร้าไปด้วย สำหรับคนที่มีปลาดุกร้าไม่ชอบทานกะปิก็ใส่แต่ปลาดุกร้าอย่างเดียวก็อร่อยเลิศค่ะ การันตีความอร่อยค่ะทุกคน อืมถ้าได้ข้าวสวยนะ ตอนนี้ไม่มีข้าวค่ะ อืม กินหางก่อน ไม่ชอบกินหนังอ่ะ อร่อยค่ะทุกคน ไม่เค็มจัดมีหลายคนถามเข้ามาว่า มีปลาดุกร้าอบน้ำผึ้งไหม เมื่อก่อนเคยทำนะแต่ว่าคนเดี๋ยวนี้รักสุขภาพคนเดี๋ยวนี้ไม่ทานหวานค่ะ ไม่ทานหวานก็ ที่บ้านก็รสชาติกำลังดีอะค่ะ เราสังเกตง่ายๆเลยของอะไรก็ตามสินค้าอะไรก็ตามนะคะที่ <coughs> ที่เราขายแล้ว ลูกค้าซื้อแล้วมาซื้ออีกลูกค้าเก่าที่เคยซื้อซื้อไปหลายๆปีแล้วมาซื้ออีกแสดงว่าของของเรารสชาติทานได้ค่ะเพราะว่า เราจะการันตีว่า อันนี้คืออร่อยนะความอร่อยมันไม่มีมันไม่มีขีดที่ว่ามันจะวัดได้ว่าแบบนี้คืออร่อยนะคะเพราะว่าความอร่อยของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เท่ากันนะ แต่สำหรับคนที่เป็น คอเป็นสาวกอาหารใต้สาวกอาหารบ้านๆนะคะ ดาด้าคิดว่าทานแล้วน่าจะติดใจอะค่ะ อืมลองดู ลองดูนะคะถ้าเกิดว่าใครที่ อยากจะชิมก็ ทักในเพจก็ได้เดี๋ยวให้ดูอีกที ในเพจนะเพราะว่าในช่อง YouTube ดาด้าก็ไม่ได้ อืมเพจไม่รู้จะเห็นป่ะ อืม หรือว่า ทักไลน์ส่วนตัวดาด้ามาก็ได้ค่ะ บอกว่ามาจากจากช่อง YouTube เป็นแฟนคลับของดาด้านะคะ ก็จะคิดราคาพิเศษไปให้นะ หรือว่าสำหรับใครที่อยากมีรายได้เสริมก็ สามารถจะสมัครเป็นตัวแทนได้ค่ะ ถ้าไม่มีทุนก็ไม่เป็นไร ก็ไม่ต้องสต็อกก็ได้ค่ะดาด้าก็ส่งให้เนาะ ไม่ไม่ต้องสต็อกของก็ได้ แต่ว่าจะลงชื่อ ลงชื่อให้เหมือนเสมือนกับว่าเราขายเองนั่นแหละค่ะ แค่เราทำช่องทางทำ อ่าทำการตลาดเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ เราก็จะส่งของให้ค่ะ ก็ ลองดูนะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันเป็นยุคของ ยุคออนไลน์ไงคะ ถ้าเกิดว่าใครมีเวลาก็เพราะเห็นคนที่ขายครีมขายอะไรกันก็ต้องโพสต์ตลอดอะเนาะ โพสต์แบบ อืม มีก้างอะทุกคนโดนก้าง อืม ต้องดูก้างด้วยนะ เขามีก้างปลาดุกตรงตรงเสร็จของเขาอะ ทีเซตอะ เขามีก้าง อร่อย มันไม่เค็มค่ะ มันอร่อย มันแบบ มันไม่เหมือนปลา ปลาอินทรีเค็มอะ บางคนบอกว่า มันเค็มๆไหม มันก็ต้องเค็มๆอยู่แล้วอะค่ะ ปลา ปลาดุกร้า แต่ว่ามันเค็มไม่จัด ที่บ้านจะทำเค็มไม่จัด มีลูกค้าหลายคนเหมือนกันที่บอกว่า น้อง มันมีหนอนนะปลาของน้องอะ ได้น้องหนอนมาด้วย ก็เลยบอกว่าพี่เอาหนอนออกได้เลย แล้วพี่ก็ ใส่ช่องฟิตก็ได้ ถ้ายังไม่ทอด แล้วถ้ามีแดดก็อุ่นแดดสักนิดนึงก็ ทอดได้เลย ถ้าเกิดมีหนอนแสดงว่า มันอาจจะหลุดไปไงคะ บางทีเนี่ย ไอ้แมลงตัวเล็กๆมันแอบเข้าไปได้ค่ะ มันมุดมุดเข้าไปได้ไง มุดมุ้งเข้าไปได้นะคะ มันไปอยู่ข้างใน ตอนที่เราส่งให้ลูกค้ามันไม่มี แต่ว่าลูกค้าเหมือนที่ส่ง ไกลๆอย่างเชียงรายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่งไปแม่สอดอะไรอย่างเงี้ย สี่วัน บางพื้นที่เนี่ย ต้องจ้างไปรษณีย์เอกชนอีกทีนึงถึงจะไปถึงที่ลูกค้า ก็หลายวัน สี่วัน นานสุดก็สี่วัน นานสุดก็ห้าวัน มีไปรษณีย์หลายๆที่เลยที่เอาของไปดองไว้ เพราะว่าพวก พวกของที่มันเป็นของกินอย่างเงี้ยค่ะ ไปรษณีย์ก็ไม่ได้การันตีเนาะ แต่เขาถ้าเขาส่งช้าค่ะ เขาก็จะจ่ายค่า อี เอ็ม เอส ส่งช้าให้เราเหมือน ส่งจากทางใต้ไปกรุงเทพเนี่ย สองวัน เหมือนเราได้ส่งวันเนี้ย เช้าพรุ่งนี้ช่วงบ่ายก็ ลูกค้าก็จะได้รับเลยอะค่ะ อืม มันก็ดีมันก็เร็ว ไปรษณีย์ก็พูดถึงก็ส่งเร็วอยู่นะ เคอรี่ก็ได้ค่ะ แต่ว่า เนื่องจากว่าที่ทำปลาดุกร้า ขออภัยโทรศัพท์หล่น ตกใจเลย ตกใจแมทเลย พูดจนโทรศัพท์หล่นเลยทุกคน คือเคอรี่เคอรี่ก็ส่งได้ไม่ใช่ส่งไม่ได้แต่ว่าที่เอ่อที่ที่ทำปลาดุกร้าเนี่ยค่ะ ไม่ได้อยู่ในเมืองเคอรี่เวลาเขาไปรับของเนี่ยมันจะต้องมี มันจะต้องมีของอ่าของระดับหนึ่งหมายถึงว่าถ้าน้อยๆเนี่ยถ้าสั่งน้อยๆถ้าลูกค้าปลีกได้ก็เลยคิดว่า ไปรษณีย์อ่ะมันดีที่สุดแล้วเพราะว่าถ้าส่งเคอรี่เวลาเคอรี่เขาไปรับเนี่ยค่ะ เขาจะคิดค่ารับครั้งละห้าสิบบาทนะคะแต่ถ้าเกิดว่า อยู่อยู่ในเมืองถ้าถ้าผลิตภัณฑ์อย่างอื่นที่เขาขายเขาอยู่ในเมืองก็ส่งเคอรี่เขาก็สะดวกนะคะ แต่เหมือนเหมือนเหมือนของที่บ้านเนี่ยไม่ได้อยู่ในเมืองไงคะก็เลยเวลาส่งเนี่ย ก็ก็ไม่สะดวกสำหรับการที่เคอรี่ก็จะคิดค่า ค่าค่ามารับค่าบริการของเขาอะค่ะในแต่ละรอบที่เขามารับนะคะ แต่ถ้าเกิดว่า ใครที่จะรับไปขายหรือว่าสั่งเยอะเช่นว่าสิบกิโลขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะยี่สิบกิโลมันก็จะมีเป็นแบบของขนส่งอะลังนึงก็ไม่เกินร้อยห้าสิบบาทนะคะลังนึงก็ไม่เกินถ้าน้ำหนักไม่เยอะนะน้ำหนักไม่เกินรู้สึกว่าจะสามสิบกิโลอ่ะเพราะน้องๆสาวก็จะเป็นคนส่งไปอยู่ เคอรี่ก็เหมือนกันเคอรี่ถ้าส่งเยอะๆก็จะมาส่งมาส่งเคอรี่ให้นะคะสำหรับแม่ค้าแต่ว่าแม่ค้าที่เหมือนจังหวัดที่มีรถไฟหรือว่าอ่ารถรถอย่างอื่นที่แบบ เขาเขาวิ่งผ่านอยู่ส่วนมากก็จะส่งรถให้ค่าส่งก็ห้าสิบบาทนะคะ ได้ลังใหญ่ขนาดไหนก็ห้าสิบบาทเท่ากัน โอเคนะคะทุกคนก็ไม่มั่นใจว่าคลิปนี้มันจะยาวเกินไหมมันจะโหลดลงไปใน YouTube ได้ไหมนะคะ วันนี้ก็มาแนะนำผลิตภัณฑ์อาหารพื้นบ้านนะคะ สายกินนะสาวกสาวกอาหารสาวกสายกินของอาหารพื้นบ้านอาหารแบบบ้านๆเมนูบ้านๆเคยเป็นอาหารลูกทุ่งลูกทุ่งเคยชอบอาหารบ้านๆบ้านๆก็ล่องล่องแล่เนาะ แล้วก็มันเป็นของที่หากินยากกันไม่ใช่ว่าเราอยากอีซื้อปลาดุกร้าอะไรเราเดินไปซื้อในร้านได้เลยไม่ไม่มีนะคะไม่ได้มีขายทุกที่เนาะ แล้วก็บางที่อ่ะมันเป็นปลาที่ว่าขายมานานๆแบบเขาสั่งมาแล้วเขาก็ ขายขายแล้วขายอีกขายแล้วขายอีกไงกว่าที่เขาจะขายได้อะค่ะ แต่เนี่ยปลาปลาของที่บ้านก็คือรอบต่อรอบเลย ดาด้าก็เป็นคนหนึ่งที่แนวกินคือชอบกินมากแต่เป็นคนที่กินกินอาหารประเภทแป้งน้อยนี่น้ำหนักก็ขึ้นมาหลายโลแล้วประมาณ สี่ห้า โลแล้วค่ะจากน้ำหนักที่ไม่เคยไม่เคยเกินสี่สิบห้าโลนะมากสุดตอนนี้ก็เลขห้ามาแล้วค่ะ <laughs> กินไปเถอะทุกคนเราอยากกินเราก็กินไปเนาะไม่เป็นไรหรอกไม่เห็นมีใครตายเพราะว่าเป็นโรคอ้วนเลยมีสักกี่คนเนาะที่จะตายเพราะความอ้วนแต่เราก็ต้องแบบเอาออกเบลอออกนะคะก็พยายามดีท็อกบ้างอะไรเงี้ยก็จะมีอยู่เห็นไหมคะที่ดาด้าเคยทำคลิป อ่าคลิปคลิปดีท็อกอะค่ะ ก็ลองดูนะคะทุกคนเดี๋ยวดาด้าจะทำเมนู ผัดอันนี้ค่ะผัดไอ เดี๋ยวนะ ผัดหน่อไม้หน่อไม้ผัดปลาดุกร้านะคะ ผัดใส่ ไม่รู้ไม่แน่ใจว่าจะใส่สตอหรือเหลียงเดี๋ยวดูก่อนเนาะนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นคลิปที่อ่า ยังมาใส่ด้วยกันได้อยู่ก็อาจจะเป็นคลิปเดียวกับคลิปนี้นะถ้าเกิดว่าอ่าใส่ด้วยกันไม่ได้ก็อาจจะเป็นคลิปคลิปต่อไปนะคะทุกคนก็รอชมนะคะเป็นเมนูอาหารปักใต้นะสาวกสายกินลองมาดูเด้อ มาแล่มาแล่แม่ลอยลอยลอยคือกับข้าวบ้านๆที่กินข้าวได้พี่น้องเออ กินข้าวได้จริงๆขอบคุณทุกคนมากๆนะคะขอบคุณอ่าขอบคุณทุกคนล่วงหน้าสำหรับทุกคอมเมนต์นะคะและดาด้าใครมาเมนต์ดาด้าก็จะเข้าไปดู คือคนที่ทำช่องอะค่ะแค่มาทักทายกันเนี่ยก็ก็ชื่นใจแล้วเนาะนะคะ ก็โอเคขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ คลิปนี้ก็ขอขอบ๊ายบายไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะ